เอานักเรียนนั่งลงนั่งลงแล้วเมื่อวานมึงดูอนิเมะเรื่องอะไรไปวะ
เฮ้ยครูมาแล้วครูมาแล้วยังบอกไม่เสร็จเลย
คือวันนี้เรามีนักเรียนย้ายมาใหม่นะ เดี๋ยวให้เธอแนะนำตัวเองนะ
สวัสดีค่ะ
เรียนใหม่เหรอ สวัสดีทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อลิซ่าอามากาเสะนะคะยินดีที่รู้จัก
ไม่อยากรู้จักเลยอะสวยมากเลยครับ
ที่ลิซ่าย้ายมาที่นี่นะ ก็เพราะว่าพ่อแม่ของเธอย้ายมาทำงานที่นี่นะ ถ้าเธอมีปัญหาก็ช่วยๆเธอหน่อยนะ แล้วก็เธอไปนั่งที่ตรงนั้นเลยที่ว่างอ่ะ
โอเคค่ะ
เอาหมดเรื่องแล้ว เปิดหนังสือเลยเพื่อเธอ นี่อามากาเสะเธอสบายดีไหมโอ้ฉันสบายดีมีอะไรหรือเปล่า
โอ้
คือก็ไม่มีอะไรหรอกนะ แค่ฉันสงสัยเฉยๆว่าลิซ่ามีแฟนหรือเปล่าอ่ะอ๋อแฟนเหรอ ฉันยังไม่มีเลยอ่ะ คืองี้นะลิซ่า เรามาเล่นเกมกันดีกว่า เกมเหรอ เกมอะไรอ่ะ คือฉันขอท้าเธอนะ ให้เธอช่วยเช็คให้ฉัน ถ้าฉันสามารถทนได้เกิน 5 นาทีอ่ะ เธอต้องไปเดทกับฉันเข้าใจไหมแต่ถ้าฉันทนไม่ได้เกิน 5 นาที ฉันก็ไม่ได้ไปเดทกับเธอ แค่นั้นแหละลิซ่า เกมมันง่ายๆ มันน่าสนใจจังเลย ได้ ฉันจะทำ <laughs> ใช่แล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของเกม ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NNP เห็นกันอีกแล้ว นั่นเองวันนี้มาอยู่กับ Game Bich Life นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตไม่ออกเสียงเกมนี้แบบตรงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำที่ไม่สุภาพนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่เล่นผ่าน Joiplay นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่แปลไทยมาแล้วนะครับ บางคำบางช่วงบางตอนอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันแปลกับโปรแกรมนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวพิกเซล 2D นะครับ CG มีขยับนะครับ แล้วก็ฉาก H มีขยับนะครับ ใครที่คุ้นๆว่าเกมนี้มันทำไมภาพมันคุ้นๆจังนะครับ ก็คุ้นใช่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นเกมเดียวกับเกมนี้นะครับที่ผมเคยแจกไปนะครับ น่าจะค่ายเดียวกันนะครับ เพราะว่างานภาพอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ลูกเล่นลูกอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างเหมือนกันเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปดูในส่วนของตัวเกม หรือว่าวิธีการเล่นเบื้องต้นเนี่ย ผมขออนุญาตพาทุกคนไปดูวิธีการแตกไฟล์แล้วก็เล่นกับเจ้าแอป Joiplay เบื้องต้นนะครับ ก็ไปดูกันเลยก็อันดับแรกให้คุณเข้ามาในแอปแตกไฟล์หรือจะไปแตกไฟล์กับแอปอื่นก็ได้นะครับ ส่วนผมจะทิ้งเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้นะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าคุณโหลดกับไฟล์ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับ ให้กดไปที่ไฟล์นะครับ ให้กดคำว่า extract here นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะแตกไฟล์เป็นตัวนี้ขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์นะครับ แตกเป็นโฟลเดอร์มาแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ เข้าไปในแอป Joiplay เลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดที่รูปบวกนะครับ แล้วก็ชื่อเนี่ย game name เนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดคำว่า executable file นะครับ แล้วก็ให้ไปหาโฟลเดอร์ที่ว่าเราโหลดหรือว่าแตกไฟล์ไว้เมื่อกี้นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็หาคำว่า game.exe นะครับ กดแล้วก็กด choose นะครับ แล้วก็กดคำว่า add นะครับ หลังจากนั้นก็เราก็หาชื่อไฟล์ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเราสามารถเล่นตัวเกมได้แล้วนะครับ ไปดูวิธีการเล่นเบื้องต้น และก็ตัวเกมกันเลยครับ มาครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในตัวเกมกันแล้วนะครับ เกมนี้นะครับ เมื่อเราผ่านบทพูดตอนต้นคลิปไปแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาในห้องนี้นะครับ ซึ่งใครที่มีสัญลักษณ์รูปคุยแล้วเป็นรูปสีชมพูคือคนนั้นเราสามารถไป ทำกิจกรรมทางเพจกับคนนั้นได้นะครับเกมนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้นิ้วกดนะครับไม่ต้องใช้พวก gamepad ในการเล่นนะครับเพราะว่าเกมนี้มันสามารถเล่นมือเดียวได้นะครับมาครับผมจะมาสอนวิธีการ splash ของเกมนี้นะครับก็จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเท่าไหร่นะครับอันดับแรกไปหาคนที่มีสัญลักษณ์รูปคุยรูปสีชมพูนะครับคือตอนเราเซตเนี่ยมันจะมีหลอดสีขาวคุณผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อหลอดสีขาวเต็มมันจะมีสีชมพูขึ้นมานะครับเป็นสัญลักษณ์รูปน้ำ splash นะครับให้กดไปที่สัญลักษณ์ตรงนั้นนะครับที่มันสีขาวอยู่นะครับเมื่อกดนะครับมันก็จะเป็นการแตกแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเสร็จภารกิจในส่วนของตรงนี้นะครับหลังจากที่คุณออกมาจากห้องนักเรียนแล้วนะครับสิ่งแรกที่คุณควรจะทำนะครับก็คือการไปหาเซตกับทุกๆคนในโรงเรียนนะครับเกือบทุกคนเลยนะครับเพราะว่าภารกิจของเราจริงๆคือเราต้องเซตไปเซตกับครูใหญ่นะครับถ้าเซตกับครูใหญ่เสร็จนะครับไอ้ด่านต่อไปมันก็จะเปิดนะครับโดยผมจะมาบอกตำแหน่งที่อยู่ของคนที่จะเซตทั้งหมดนะครับทีนี้ถ้าเราเซตทั้งหมดแต้มมันอาจจะไม่ถึงนะครับแต่ว่ามันทำซ้ำได้ครับโดยแต้มนะครับมันก็จะสะสมอยู่ในแถบเมนูของเรานะครับก็วิธีเปิดแถบเมนูนะครับให้ทำการยกนิ้วขึ้นมา2นิ้วนะครับหรือว่ากด2นิ้วพร้อมกันนิ้วไหนก็ได้นะครับให้กดพร้อมกันนะครับมันก็คือจะปรากฏแถบเมนูขึ้นมานะครับก็ถ้าคุณจะดูแต้มนะครับให้คุณไปดูที่ตรงอันภาษาญี่ปุ่นลำดับที่2นะครับเพราะว่ามันผมแปลแค่ภาษาอังกฤษนะครับอะไรที่เป็นภาษาญี่ปุ่นมันไม่ได้แปลให้นะก็ถ้าเดาๆนะครับมันก็น่าจะเป็น stack แบบ stack ความหงีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งไอเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกหรือว่าแต้มที่ผมบอกนี่มันก็คือเปอร์เซ็นต์ด้านบนนะครับยิ่งเปอร์เซ็นต์เราเยอะเราก็จะปลดล็อกห้องครูใหญ่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับมาครับก็ผมจะลำดับแต่ละที่ให้นะครับว่าเราควรจะไปที่ไหนก่อนผมแนะนำให้เคลียร์ชั้น1ให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นไปที่ชั้น2นะครับเริ่มที่หาง่ายที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวของเพื่อนร่วมชั้นของเรานั่นเองนะครับก็เป็นคนแรกที่สอนให้เราเช็คเลยนะครับคนนี้ก็คนนี้เลยนะครับคนแรกเลยนะครับคนต่อมานะครับก็จะอยู่นอกห้องนะครับอยู่ใต้บันไดนะครับก็จะเป็นคนที่ทำกับเราจากด้านหลังนั่นเองนะครับคนนี้ก็อยู่ใต้บันไดนะครับคนที่2คนต่อมาให้เดินไปทางขวานะครับขวามือนะครับให้เดินไปแล้วก็เราจะเจอกับห้องน้ำผู้ชายนะครับให้เราไปเข้าไปนะครับก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งยืนดูดบุหรี่นะครับให้เราไปคุยกับคนนี้นะครับโดยเราจะทำการออกนั่นเองครับผมส่วนอีกที่หนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับก็เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับอันนี้ก็ทำด้วยตัวเองนะครับไม่ได้มีใครมาช่วยนะครับโดยจะมีการเลือกอยู่3อันนะครับก็คือมีอุปกรณ์ช่วยและก็นั่งช่วยตัวเองนั่นเองนะครับผม มาครับอีกที่หนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับก็เป็นห้องพยาบาลนั่นเองนะครับถ้าเราเข้าไปก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่นั่นเองนะครับให้เราเข้าไปคุยกับเขานะครับก็จะได้อีกคนหนึ่งมาแล้วนั่นเองนะครับก็นี่คือเราเคลียร์ชั้นแรกหมดแล้วนะครับให้เราขึ้นไปที่ชั้น2เลยนะครับเมื่อเดินเข้ามานะครับห้องแรกที่เราเจอนะครับก็จะเป็นห้องสภานักเรียนนะครับให้เราเข้าไปนะครับเพื่อคุยกับสภานักเรียนผู้ชายนั่นเองนะครับก็จะมี cutscene เล็กๆน้อยๆนะครับพูดกันแต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยปาบปาบปาบเลยนะครับ หลังจากเราคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ออกมาแล้วก็เดินไปทางขวาสุดนะครับ นี่ห้องตรงกลางก็คือห้องครูใหญ่นะครับตอนนี้เรายังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่า status ความหงีมันยังไม่ถึงนะครับ นี่คือห้องอาจารย์อีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าเราเข้าไม่ได้ก็คือเราก็ต้องกลับไปทำชั้นล่างใหม่นะครับ ถ้าทำจน status ความหงีมันได้สัก 80 หรือ100นึงเราก็ขึ้นมาใหม่นะครับ มันก็จะสามารถเข้าที่ห้องครูนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำการคุยกันนิดๆหน่อยๆ แต่ส่วนมากก็ป้าป้าป้ากันนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราคุยกับครูอีกคนหนึ่งแล้วให้เราเข้าไปคุยกับครูใหญ่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าคุยกับ2ห้องนู้นได้สำเร็จแล้วห้องนี้ก็เข้าสบายนะครับ หลังจากนั้นก็คุยกันนะครับ แล้วก็ปาปาปานั่นเองนะครับ เมื่อคุยกันเสร็จนะครับ ทางครูใหญ่ก็จะยินดีต้อนรับนะครับ หลังจากนั้นก็จะปลดอีกฉากหนึ่งขึ้นมานะครับ อีกด่านหนึ่งนะครับ เมื่อทำตามที่ผมบอกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จนะครับ เราก็จะได้มาเข้าอีกด่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะมาอยู่หอ น่าจะหอในโรงเรียนนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเจอกับผู้จัดการหอด้านล่างนะครับ ซึ่งเขาจะอธิบายว่าคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราต้องจ่ายค่าหอ 100,000นะครับ ก็คือรายได้ปกติก็คือทำจากงานพาร์ทไทม์นะครับ งานพาร์ทไทม์ครั้งหนึ่งเนี่ยมันได้ประมาณ 30,000นะครับ ก็คือทำ3-4 งานก็ทันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทันจริงๆเนี่ยก็คือเรียบร้อยครับ enjoy ครับผมเลยนะครับ ก่อนจะไปอธิบายงานพาร์ทไทม์นะครับ ผมขออนุญาตอธิบายตรงช่องซื้อของในหน้าเมนูของเรานะครับ ซึ่งอธิบายส่วนต่างๆ มันก็จะมีอธิบายให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นภาษาไทยผมก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เมื่อเราขึ้นมาตรงหอนะครับ ก็จะมีตรงโซนเสื้อผ้านะครับ เราสามารถเปลี่ยนชุดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนชุดสำคัญยังไงนะครับสำคัญกับงานพาร์ทไทม์แล้วนะครับ เพราะจะมีงานพาร์ทไทม์บางอันที่ต้องเปลี่ยนชุดให้มันสอดคล้องกับร้านนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูงานพาร์ทไทม์อันแรกที่ดูเหมือนจะเป็นงานปกติแต่มันไม่ปกตินะครับ ก็คืองานร้านขายน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรากดคำว่า buy นะครับไม่รู้ว่ามันแปลมาจากอะไรนะครับทำงานเสร็จเนี่ยก็คือเราก็จะได้มา 30,000 นั่นเองนะครับมาจับปี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูงานอีกงานหนึ่งนะครับ ที่ต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดออกกำลังกายหรือว่าชุดพละของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนนะครับให้เรากลับไปที่ตรงแถวๆร้านน้ำนะครับ ให้กลับไปตรงนั้นนะครับ มันจะมีซอยเล็กๆอยู่นะครับ ให้เราเข้าไปในซอยตรงนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เดินผ่านร้านแรกไปนะครับ เพราะว่าร้านแรกเราต้องเปลือยเปล่าเข้าไปในร้านนะครับ หลังจากนั้นให้กดคำว่า buy เช่นเดิมนะครับ แล้วก็มันจะมี 3 ตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ ก็เป็นบทต่างๆที่เราต้องมาเขาเรียกว่าอะไรนะ roleplay นะครับ ต้องมา roleplay ในที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งทำงานนั่นเองนะครับผม เมื่อเราทำงานเสร็จนะครับ ตัวละครเราก็จะเหนื่อยให้เรากลับบ้านมานอนตรงเตียงนั่นเองนะครับ ก็เกมมันที่ผมเล่นๆมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไปดูวิธีการเซฟกันดีกว่านะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็คือกด 2 นิ้วพร้อมกันนะครับ แล้วไปที่เมนูนะครับ ก็ไปกดที่คำว่าบันทึกนะครับ แล้วก็เราก็หาช่องว่างที่เราต้องการแล้วก็กดนะครับ ก็จะเป็นการเซฟเรียบร้อยของเกมนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับเกมนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง NNP เห็นกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจจะโหลดเกมนี้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ